สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดูเคสซิลิโคนสำหรับปากกา stylus goojodoq กันค่ะ อันนี้จะมีเคสที่เว้นช่องสำหรับที่เสียบชาร์จด้วยนะคะ สำหรับเคสพวกนี้ไปสั่งมาจากร้าน Official ของ goojodoq ที่ไทยค่ะ ส่งจากไทยประมาณ สอง วันก็ได้รับนะคะ เดี๋ยวปอยจะใส่พิกัดร้านเอาไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปค่ะ นี่ค่ะ ที่ปอยสั่งมาจะมี สาม สีนะคะ มีสีฟ้า สีม่วง แล้วก็สีเขียวค่ะ เป็นสีพาสเทลน่ารักมากเลยนะคะ อันนี้ราคาไม่แพงด้วยค่ะ อันนึงประมาณ ห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวปอยจะลองใส่กับปากกา stylus goojodoq ที่ปอยมีอยู่ให้ดูค่ะ แล้วก็อันนี้สามารถใส่กับ Apple Pencil สอง ได้ด้วยนะคะ เริ่มจากแท่งนี้ก่อนนะคะ อันนี้จะเป็น goojodoq สาม ค่ะ เป็นปากกาที่ปอยใช้ในการเขียน ไอโฟน นะคะ ลองใส่กับเคสสีเขียวดูนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้จะมีเว้นช่องสำหรับไฟนะคะ แล้วก็เว้นช่องสำหรับชาร์จค่ะ ท้ายปากกาจะเป็นรูปยางลบแบบนี้นะคะ น่ารักมากเลยค่ะ ใส่ท้ายปากกาก็ยังสามารถแตะเปิดปิดได้ตามปกตินะคะ นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นช่องสำหรับชาร์จนะคะ นี่ค่ะ เป็นสายชาร์จ Type C ทั่วไปนะคะ แบบนี้สะดวกมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ สามารถเสียบชาร์จได้นะคะ ทีนี้ปอยจะลองเขียนกับ iPhone ให้ดูค่ะ นี่ค่ะ จับปากกาได้ถนัดขึ้นเยอะเลยนะคะ พอใส่เคสแล้วจะไม่ลื่นมือค่ะ ทีนี้มาดูที่แท่งถัดมานะคะ นี่ค่ะ แท่งนี้จะเป็น goojodoq สิบเอ็ด plus นะคะ เป็นปากกาสำหรับเขียน iPad ค่ะ ลองใส่เป็นเคสสีม่วงนะคะ นี่ค่ะ ก็ใส่ได้พอดีเลยนะคะ สำหรับ สิบเอ็ด plus เนี่ย เวลาเปิดปิดให้ใช้แตะค้างเอาไว้ประมาณ ห้า วินาทีนะคะ นี่ค่ะ สวมท้ายปากกาลงไปนะคะ สวมท้ายปากกาเราก็สามารถแตะเปิดปิดได้ตามปกตินะคะ นี่ค่ะ ปอยชอบสีม่วงมากเลยนะคะ สีนี้สวยมากเลยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวปอยจะทดลองเขียนกับ iPad ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ จับเขียนได้ถนัดมือดีเลยนะคะ แล้วก็ต่อมาจะเป็น goojodoq สิบสาม ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะไม่มีที่เสียบชาร์จที่ตัวปากกานะคะ แต่ก็สามารถใส่ได้เหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ ใส่แล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีช่องเว้นไว้ค่ะ อันนี้ กดสวิตช์เพื่อเปิดนะคะ นี่ค่ะ ใส่แล้วน่ารักดีเลยนะคะ สีฟ้าก็สวยค่ะ ทีนี้ Poyja ลองใส่กับ Apple Pencil สอง ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็น Apple Pencil สอง นะคะ ก็สามารถใส่ได้ค่ะ แต่ตรงนี้ก็จะมีช่องเว้นเอาไว้นะคะ สำหรับเคสปากกาอันนี้จากที่ Poyja ทดลองใช้มา Poyja ก็ชอบนะคะ สวยน่ารักทุกสีเลยค่ะ ที่สำคัญราคาไม่แพงด้วยนะคะ ถ้าใครชอบก็ลองซื้อมาใช้กันดูค่ะ Poyja ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของ Poyja เอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ